สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ map YouTuber ใน Roblox นะคนดูวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเป็นยูทูบเบอร์ตั้งแต่กากไปเทพจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับผมโอเคคนดูมาเริ่มแรกเหมือนเขาให้เรามาหาพ่อค้าคนนี้ มือใหม่ อ่าเหมือนเราจะได้ซื้ออะไรอ่ะมันคืออะไร นูบ อ๋อ อันนี้อันนี้คือยังไงอ๋ออันนี้คือวิดีโอที่เราได้เหรอคนดู อะไรเนี่ยวิดีโอ รหัส Roblox ขโมย brainrot สัตว์ที่สวนสัตว์อันนี้คือวิดีโอที่เราได้มานะคุณดู ดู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 กากมากเลยแล้วก็อัปโหลด อ่าอุ้ยเอาว่ะ เฮ้ยคุณดูอุ้ยยอดวิวพุ่ง อุ้ยยอดวิวพันวิว กดรับเลยกดรับเลยโอเค อันนี้คือเราได้ยอดวิวเยอะมากเลยนะคุณดูเมื่อกี้ อ๋อถ้าเราจะไปขั้นต่อไปเราต้องใช้หนึ่งหมื่นผู้ติดตามนะดูโอเคโอเคไม่ยากครับไม่ยาก มามามาเอาวิดีโอของนายมาเลย โอเค ไหนดูซิคุณดูว่าเราได้เงินมาหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดบาทงั้นเราซื้อเลย นี่เป็นระดับแบบเพิ่มขึ้นมาหน่อยแล้วดูเก่งขึ้นมาหน่อยแบบอันนี้ใช้เริ่มใช้คอมแล้ว อันนี้ยังทำในมือถืออันนี้ใช้คอม โอเคอะไรเนี่ยอยู่รอดเก้าสิบเก้าคืนโอ้โหคอนเทนต์เหมือนช่องผมเลยมาดูซิลองกดอัปโหลดของคนนี้หน่อย อ๋อแต่อันนี้สิบวินะคนดูแปลว่าคลิปคุณภาพอุ้ยอุ้ยอุ้ยขึ้นเลยอุ้ยมาว่ะ สี่ร้อยสี่สิบสามวิวนะดู โอ้โหไม่เยอะเท่าไหร่นะดูผมว่า อืม อันนี้อะไรเนี่ย ถังเหรออ่ะรับวิดีโอก่อน อ่ะรับวิดีโอรับวิดีโอโอ้แต่ได้วิดีโอเยอะมากคนดู โอ้เยอะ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  อัปโหลดอัปโหลดเลย กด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 ตรงนี้โหลดทั้งหมด เดี๋ยวเรารอสิบวินะคุณดูว่าเราจะได้ยอดวิวได้อุ้ยอุ้ยเอาว่ะเฮ้ยหมื่นแล้วหมื่นวิวหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นโอ้ยหมื่นแปด อุ้ยสี่หมื่นเก้าอุ้ยห้าหมื่นวิวโอ้โหคนดู ยอดวิวดีมากยอดวิวพุ่งๆเลย งั้นผมขออนุญาตซื้อเป็น อ๋อไม่พอหรอ อ่ะงั้นเดี๋ยวเก็บเก็บเงินอีกนิดนึงน่าจะน่าจะซื้อได้แล้วดู หกหมื่นวิว โอเคหกหมื่นวิวหกหมื่นวิว อ่าในร้านค้าเหมือนจะไม่มีอะไรให้ซื้อนะเดี๋ยว อืม เดี๋ยวเรามาดูซิว่ามีใครบ้างเฮ้ยไอ้เซไอ้เหี้ยเดี๋ยว สปีด เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้สปีดเหรอ แล้วก็มีใครอ่ะอันนี้เพสตัน อ่าแล้วก็เจนเดลเอาดูเฮ้ยเจนเดลใช้อะไรซื้ออ่ะ โอ้โห Robux ไอ้เหี้ยเฮ้ย เฮ้ยเราได้อันนี้มาว่ะ อัพโหลดไปเลย อ่าเอานี่นี่ได้ได้อีกคนหนึ่ง อันนี้นักคีย์บอร์ดมือไฟนะเนาะ อ่า โอเคเดี๋ยวเราลองมากดรับก่อนว่าเราได้อะไรบ้าง รับทั้งหมด หุยคนดูเมื่อไหร่เงินเราจะถึงหนึ่งหมื่นครับเนี่ย อือหือคลิป Blox Fruits ยอดวิวดีมากสี่หมื่นวิวอุ้ยคลิปอะไรอะเกมกุ้งใน Roblox หนึ่งแสนวิว คือเหี้ยอะไรวะเกมกุ้งเกมโกโกวาหรือเปล่า อ่าอันนี้สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันวิวนะดู กดรับไปเลย อุ้ยเอาดีอยู่ดูเยอะอยู่นะ ไม่แย่ไม่แย่ โอเคระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะรอคลิปวิดีโอจากเราสมาชิกพนักงานเรา แล้วก็ เอ เอฟ เค รอไปก่อนคนดู ไหนดูหน่อยซิร้านค้ามีใครให้ซื้อบ้างงั้นผมขอซื้อคนนี้มาอีกหนึ่งคนแล้วกันนะ อ่าเอามาไว้ตรงนี้เลยข้างๆกันเลย โอเค แต่ผมคิดว่ามันคงไม่พอนะคุณดูกับสมาชิกในองค์กรเราแค่นี้ถ้าเราอยากจะไปถึงหนึ่งแสนหรือหนึ่งล้านผู้ติดตามเราคงจะต้องเอาตัวตึงมาลงบ้านเรานะดูไปกันเลยคุณดูจัดมาก่อนหนึ่งกล่อง ไหนดูหน่อยสิผมได้ตัวระดับสี่สิบสี่อันนี้ผมก็ไม่เสียใจนะดูมาแล้วครับจังหวะนี้ได้ตัวอะไร ได้ได้ได้ไข่อยู่เนี่ย นะเมื่อกี้ผมได้ไข่วะอ๋อได้คนนี้เหรอสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไหนมีไหนมีไหน อ้าวแล้วเดี๋ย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 ว แล้วมีไหนอะ หรือว่าผมต้องกดรับในร้านค้าหรือเปล่า เดี๋ยวผมขออนุญาตโหลดโหลดวิดีโอ ในร้านค้าปะ ไม่ไม่อ๋อนี่ไงเจอละ เชดอุ้ยอันนี้ไม่ได้ทำคอนเทนต์ในคอมนะดูเป็นคอนเทนต์แบบเต้นนะเนี่ยนี่นี่นี่ดูดูดู โอ้ยสี่พันวิดีโอบอกเลยนะว่าผมรวยเละอะวันเนี้ย เนี่ยดูดิ หรือว่าชีวิตจริงกูไปถ่ายคลิปเต้นกูจะได้ยอดวิวขนาดนี้ไหมคนดู อัปโหลดวิดีโอทั้งหมดไปกันเลย ไหนดูซิว่าผมจะได้ยอดวิวเท่าไหร่ เชี่ยเชี่ยแสนผู้ติดตามคนดูแสนผู้ติดตาม แสนผู้ติดตามเอาไปไปได้ไปบ้านต่อไปได้แล้วขออนุญาตซื้อเลยละกัน อ๋อตอนนี้คือเรามาทำงานในบ้านนะดูจากที่โล่งๆเมื่อกี้คือเรามาทำงานในบ้าน อืมโอเคโอเคงั้นเรามาทำงานในบ้านก็ไม่แย่ดู ขออนุญาตรับวิดีโอไปหายอดวิวหน่อยแล้วกัน ไปเลย งั้นก็เดี๋ยวเรามา อ๋อนี่ป้ายบ้านผมผู้ติดตาม หนึ่งแสนแปดหมื่นคนโอ้ my god เฮ้ยผมซื้อนี่เลย ตัวตึงคิกคาร์ฟใช่ไหมวะจำชื่อมันถูกป่ะวะเออนั่นแหละคนดูมาเอาไว้ประมาณตรงนี้นี่ไหม เอาไว้เดี๋ยวมุมมันตันอ่ะ งั้นผมเอาไว้ประมาณเอาไว้เอาตรงนี้ตรงนี้ นี่ถ่ายคลิปพิกลินนะเนอะ อุ้ยแต่คนนี้ล่อไปแสนวิวแล้วไอ้แสนวิดีโอ เชี่ยสามล้านวิว โอ้ย ขออนุญาตรับวิดีโอมาก่อนนะเนอะ อุ้ยพอผมซื้อคนนี้มานี่แบบยอดวิวพุ่งๆเลยคนดู โอเคสองแสน เอ้ยผมผมซื้อผมซื้อคนนี้ดีกว่าคริสตันอ่าอุ้ยเจดโดอันนี้คือระดับแบบระดับตัวตึงเลยนะโดคอมหลายจอจัด อ่าโอเค ก็สำหรับคลิปนี้สนุกกันไหมครับสำหรับ การที่ผมมาเป็นยูทูบเบอร์ให้คนดูดูกัน ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย